ขอทานหน่อยค่ะพ่อหนูตาบอดหนูไม่มีเงินไปโรงเรียน
ละวันนี้สบายละได้ค่าข้าวละ
เฮ้ย เงินเพียบเลย
ขอบคุณครับ
เฮ้ยน้าคนนั้นขโมยเงินพ่อเรานี่
ขอมาตั้งนาน กลับบ้านดีกว่า ไม่ขอ
เราต้องเอาเงินของพ่อเราดีกว่า Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
คำเตือนละครเรื่องนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่มีเจตนาให้ก่อเกิดดราม่าใดๆ ที่เห็นนั้นเป็นการแสดงของตัวละครโปรดใช้จักรยานในการรับชม
สวัสดีครับ ผมคือแก๊งค์คอลเซ็นเตอร์ เฮ้ย วันนี้หัวหน้าให้มากี่เบอร์เนี่ย เดี๋ยวต้องโทรไปหลอกคนอีก ช่วงนี้ก็คนมันก็รู้มากจริงๆเลย หลอกใครไม่ค่อยได้เลย สวัสดีครับ โทรจากขนส่ง ดี เอส แอล นะครับ คุณมีพัสดุค้างส่งอยู่นะครับผม ขอเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักด้วยนะครับผม เพื่อยืนยันตรวจสอบกับชื่อในระบบของเราว่าตรงกันหรือเปล่านะครับ เราจะนำเลขไปตรวจสอบในระบบนะครับผม ถ้าคุณไม่ให้มาพัสดุก็จะค้างอยู่ในระบบแบบนี้ คุณจะไม่ได้รับของนะครับ รู้มากจังวะ เฮ้ย ทำไมคนเดี๋ยวนี้มันรู้ทันจริงๆเลย เฮ้ย แกงค์คอลเซ็นเตอร์อย่างเราเนี่ย สงสัยจะอยู่ยากแล้ว ออกไปหาหลอกเงินกับคนข้างนอกดีกว่า เดี๋ยวนี้คนในโซเชียลก็ออกข่าวกันดังเหลือเกิน จะหลอกใครก็ยาก ไปหาหลอกคนแถวข้างนอกดีกว่า เซ็งจริงเลย
โลกแถวนี้มีคนไหม
ก็พอมีค่ะแต่ไม่เยอะค่ะ
นั้นเดี๋ยวเราหาแถวนี้ละกันนะเดี๋ยวเรานั่งแถวนี้แหละเผื่อจะได้เงินพาพ่อไปหาที่นั่งดีๆหน่อยไป
นั่งตรงนี้ได้เลยค่ะพ่อ
โอเคลูกโอเค
นี่ค่ะกระบอกเอาไว้ขอทานนะคะ
โอเคลูกไป
เดี๋ยวหนูไปหาวิ่งเล่นแถวนี้ก่อนนะคะ
ไปไปลูกเดี๋ยวพ่อนั่งขอทานอยู่ตรงนี้แหละ
น่าสงสารเลย
ขอทานหน่อยครับทำบุญทำทานคนตาบอดด้วยครับ ทำบุญทำทานคนตาบอดด้วย อุ้ยขอบคุณมากนะครับเจริญเจริญนะครับ บาทเดียวเองทำไมเงินน้อยจังเนาะคนนี้ ไม่เป็นไรค่ะขอต่อไป เราต้องแกล้งตาบอดไม่งั้นคนจะไม่ให้เราเขาจะไม่สงสารเราเฮ้ย เศร้า แล้วลูกเราไปเล่นอยู่แถวไหนเนี่ย มาช่วยเรียกลูกค้าหน่อยเร็ว อ้าวลูกมาแล้วเหรอนั่งก่อน ไม่ค่อยมีคนให้เลยคนเดินผ่านก็เยอะ เขาไม่สงสารพ่อแน่เลย ลูกช่วยพ่อหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
อ่ะลูกนั่งเลยนั่งสวยๆพับเพียบเลย แล้วแล้วทำงี้แล้วพูดว่า สงสารพ่อหนูนะคะพ่อหนูตาบอดค่ะหนูไม่มีตังค์ไปโรงเรียนค่ะทำได้ไหม
ได้ค่ะ
โอเค
ขอทานหน่อยค่ะพ่อหนูตาบอดหนูไม่มีเงินไปโรงเรียน ขอทานหน่อยค่ะหนูไม่มีเงินไปโรงเรียนก็พ่อหนูตาบอด ขอมาทั้งวันและไม่ถึงยี่สิบเลย
ขอทานหน่อยครับขอทานหน่อยครับทำบุญทำทานคนตาบอดด้วยครับ
น่าสงสารไอ้แล้ว
ขอทานหน่อยครับทำบุญทำทานคนตาบอดด้วยครับ ขอบคุณครับรวยๆเฮงๆนะครับ
โอ้พ่อคนใส่เพียบเลย ดูสิ
ไหนไหนไหนขอดูหน่อยโอ้ย ใครใจดีจังขอให้รวยๆนะ หนูไปเล่นเถอะสบายใจละได้เงินเยอะละไปวันนี้เรารอดละ ไป ขอทานหน่อยครับเดี๋ยวก็กลับแล้วนะเล่นอีกแป๊บหนึ่งนะลูกนะ วันนี้ก็น่าจะพอค่าข้าวละ หนูไปวิ่งเล่นก่อนไปเดี๋ยวเราก็กลับละวันนี้สบายละได้ค่าข้าวละ เฮ้ยคนมา ขอทานหน่อยครับทำบุญคนตาบอดด้วยครับ
เฮ้ย เงินเพียบเลย คุณขอทานตาบอดด้วย เข้าทางเราแล้ว ลงทุนสักบาทดีกว่า
ขอบคุณครับ
เฮ้ยน้าคนนั้นขโมยเงินพ่อ นี่
โอ้ย สวยแล้วจะบอกว่าเราเห็นเขาไม่ได้เราเป็นคนตาบอด แล้วเอาไปอย่างนั้นน่ะ ถ้าเราบอกว่าเราเห็นน่ะเราก็จะไม่ได้มาขอทานที่นี่อีก เราก็หลอกลวง วันนี้เราเจอคนไม่ดีเข้าแล้ว เฮ้ย ทำไงดีเนี่ยถ้าลูกเห็นลูกคงเสียใจแน่เลย ขอมาตั้งนาน กลับบ้านดีกว่า ขอ
เฮ้ยสบายใจละแวะดูดบุหรี่แก้เซ็งก่อนดีกว่า
เราต้องเอาเงินของพ่อเราดีกว่า
เฮ้ยดูดบุหรี่เยอะอีกไม่นานก็ตายละ เดี๋ยวเป็นมะเร็งปอดน้องๆห้ามดูดนะครับมันไม่ดี
Okay.
เดี๋ยวขอเก็บควันบุหรี่ก่อน เฮ้ย ตังหายตังหายไปไหนวะ เฮ้ย โอ้ยโคตรเซ็งเลยอุตส่าห์ได้ตังค์มาตั้งเยอะ แม่งใครเอาไปวะเนี่ยอย่าให้รู้นะฝากไว้ก่อนเถอะ
ท้อมากเลยอุตส่าห์หาเงินได้ เงินก็มาโดนคนอื่นขโมยไปอีก เราจะเอาเงินที่ไหนซื้อกับข้าวเนี่ย
พ่อนี่เงินหนูเอาคืนมาให้แล้ว
แล้วหนูไปเอาเงินมาจากไหนเนี่ย หนูไปเอาคืนกับเขามาได้ยังไงพ่อยังไม่กล้าเลยเขาเป็นผู้ชายตัวใหญ่นะ
หนูก็ต้องใช้สมองนิดนึง
หนูไปแอบขโมยเงินเขามาใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่เขาก็ขโมยเงินพ่อเหมือนกันนี่
ไม่ว่าใครจะขโมยเงินพ่อ แต่พ่อไม่อยากให้ลูกเป็นขโมย วันหลังอ่ะลูกอย่าไปลักขโมยเงินใครนะ
ถ้าเขาไม่เอาเงินพ่อ หนูก็ไม่ไม่ขโมยเงินเขาหรอกค่ะ
โอเคงั้นวันนี้หนูอยากกินอะไรเดี๋ยวพ่อพาไปซื้อ
เก็บเงินเอาไว้กินข้าวดีกว่า
โอเคพ่อจะเก็บไว้นะ ไปวันนี้เราไปหาอะไรอร่อยๆกินกันดีกว่า มีลูกเก่งก็ดีอย่างนี้ สวัสดีครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับละครสอนใจวันนี้นะครับ การที่เราเป็นขโมยอ่ะมันไม่ดีนะครับผมและการที่ไปหลอกลวงคนอื่นก็ไม่ดี ที่สำคัญดูดบุหรี่ก็ไม่ดีนะครับ เรื่องนี้ได้ข้อคิดหลาย ๆ อย่างก็ฝากน้องๆไว้ด้วยนะครับสำหรับละครเรื่องนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ ใครที่ดูมาถึงตรงนี้ก็ถือว่าเป็น เอฟ ซี ตัวจริงเลย ก็กดไลค์ให้กันเพื่อเป็นกำลังใจในการทำละครต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ